ทันไหมให้ทาย ก็ก็ทันดีครับลาดทันนะก็ลาดทันพอดีอะ นี่ไง stack เต็มมันก็ระเบิดแบบนี้นะครับ นี่ โอเคเรามาเติมจังหวะสองน่าจะได้อยู่สักตัวหนึ่งได้ไหม นี่ไงว่าละได้ตัวหนึ่ง สวย มาดิมาดิครับมาดิครับไหนอะไหนอะฮัลโหล ก็แล้วไงโดดไปข้างหลังอะครับไหนอะ
体が重い。
ก็สวัสดีเพื่อนๆชาว Mobile Legends Bang Bang Can You Smile in Trying Something Wrong กันด้วยนะครับผม ก็วันนี้จะมาสอนเล่นฮีโร่คารีนะครับผมซึ่งช่วงนี้ยิงก็มาบ่อยหน่อยนะครับ ซึ่งคารีเนี่ยเป็นตัวที่แบบตัวละลายแทงนะครับหลายหลายคนคงรู้ว่าแบบเออช่วง late late game กลางเกมถึง late game เนี่ยคารีจะค่อนข้างแบบเก่งนะครับ ซึ่งมันสามารถออกของแทงด้วยได้นะครับผมเพราะว่ามันมันสร้าง damage เป็น True Damage ไงอืม ตัวนี้ก็เลยแบบค่อนข้างเก่งในช่วง late game นะครับ ซึ่ง วันนี้ เราจะมาสอนเล่นเกี่ยวกับตัวนี้นะครับ เป็นอะไรเนี่ย slow ทำไม <laughs> โอเค เดี๋ยวเราไปดู skill กันก่อนครับ ว่าตัวเนี้ยมี skill ยังไงนะครับผม ก่อนอื่นเรามารู้จัก passive ของคารีกันก่อนนะครับ passive ของคารีก็คือเมื่อตัวเนี้ยมันสร้างความเสียหายให้อีกฝั่งได้อะอืมมันจะเพิ่ม stack หนึ่งอันบนตัวอีกฝั่งนะครับ เนี่ยเพิ่ม stack แบบนี้นะ เห็นไหมข้างล่างมันจะมี stack อยู่ ถ้าเรายิง stack ครบห้านะครับ stack มันจะระเบิดออกแล้วสร้างความเสียหายเท่ากับ แปดเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิตของอีกฝั่งนะครับผม หนึ่ง สอง สาม สี่ ดูครั้งที่ห้าปุ๊บเห็นไหม stack มันเต็มปุ๊บมันจะสร้างความเสียหายแบบ อีกครั้งหนึ่งนะครับผม โอเคต่อมาเป็น skill ที่หนึ่งนะครับ skill ที่หนึ่งของคารี จะเป็นการปาปากงจักรออกไปข้างหน้าครับ ซึ่งมันจะ slow ศัตรูนะครับเนี่ยมันจะปล่อยกงจักรไปจนสุดทางแบบนี้นะครับ ซึ่งถ้าโดนฮีโร่มันก็ปล่อยทะลุไปเลยนะครับ อืม skill นี้มันเป็นการปล่อยแบบทะลุออกไปนะครับ ซึ่งใครใครที่โดนกงจักรอันเนี้ย มันจะติด slow นะครับผมทำให้เคลื่อนที่ช้าแล้วก็ได้รับความเสียหาย นิดหน่อยนะครับผม โอเคครับ ต่อมาเป็น skill สองนะครับ skill สองของคารีจะเป็นการกระโดดพุ่งไปในทางที่เรากำหนดครับ ซึ่งตอนกระโดดเนี่ยมันไม่ได้กระโดดเฉยๆนะครับ มันจะปล่อยกงจักรออกไปใส่อีกฝั่งด้วยครับ อันนี้เอาไว้ combo กับ ulti นะครับผม ก็คือเนี่ยเวลามันพุ่งมันจะปล่อยกงจักรใส่อีกฝั่งเหมือนการที่เราโจมตีปกตินะครับผม อืม เหมือนเราโจมตีปกติเลย ปกติเราโจมตีใช่ไหมเนี่ย ก็ปล่อยกงจักรไป แต่อันนี้เรากด skill สองก็ปล่อยกงจักรไปเหมือนกันนะครับผม อืม ซึ่งถ้าเรากด ulti ด้วยกงจักรอันเนี้ยมันจะปล่อยสองอันนะครับผม โอเค ต่อมาเป็น ulti นะครับเพื่อนๆ ulti ของกาลีจะเป็นการยิงยิงธรรมดาเป็นสองใบมีดนะครับ ก็คือยิงยิงสองกงจักรทีละสองกงจักรนะครับ ซึ่งจะเพิ่มเพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ของคารี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่า damage ที่คารีสร้างให้อีกฝั่งอ่ะจะเหลือแค่ ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอืม ulti นี่อยู่ได้สิบวินะ damage ที่เราสร้างจะเหลือ ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ แต่ความเร็วโจมตีเราจะลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ความเร็วโจมตีกับ damage เราจะลดนะ แต่ว่ามันเน้น stack ไงคารีอ่ะอืมมันไม่ต้องยิงแรงก็ได้ แต่ว่ามันเน้น stack นะครับผม ก็ยังดีที่มันแบบเพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ให้เรา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ulti จะเป็นการปลดแล้วกดกดปุ๊บแล้วเราจะยิงทีละสองทีนะครับ แล้วก็เวลาเราใช้ skill สองมันจะกระโดด มันจะปล่อยกงจักรไปสองอันนะครับ เนี่ย ulti เห็นไหมเรายิงทีนึงมันจะเป็นสองอันนะครับ เนี่ยแบบเนี้ยแล้วกด skill สองมันก็ปล่อยกงจักรสองอันนะครับ ปกติเรากด skill สองมันจะปล่อยกงจักรอันเดียวใช่ไหม แต่ว่าถ้าเรากด ulti มันจะปล่อยสองอันนะครับ เนี่ยครับ เห็นไหมมันจะปล่อยสองอันแบบนี้นะครับ ถ้ากด ulti เนี่ยแล้วก็ยิงธรรมดาก็สองอัน มันทำให้ stack ของอีกฝั่งอ่ะมันเต็มเร็วนะครับ ซึ่งถ้าถ้า stack เร็วปุ๊บเราก็สามารถฆ่าอีกฝั่งได้เร็วนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูเซต item กับอุปกรณ์กันครับ โอเคครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็มาอยู่หน้าเซตอุปกรณ์แล้วครับ ซึ่งผมถ้าเราเล่นคารีป่า ผมแนะนำให้ออกเป็นรองเท้ากันซีซีหรือไม่ก็รองเท้ายิงไวอันเนี้ยนะครับผมอืมซึ่งผมจะเล่นคารีเป็นคารีป่านะครับ ถ้าเล่นเราเล่นคารีเป็นเลนตังอะไรเงี้ยเราก็ออกเป็นรองเท้ามานาก็ได้นะครับผม คารีมันช่วงแรกๆ เราต้องฟาร์มไปก่อนครับ ให้แบบให้มี item สองชิ้นนี้ก่อนนะครับ เราถึงจะ combo แรงนะครับผมอืมต่อมาจะออกเป็นสามง่ามครับสามง่ามนี่เพื่อให้เวลาคารี skill สองแล้วมันจะมี true damage นะครับ แล้วก็เป็นกระบองศักดิ์สิทธิ์ช่วยให้แบบเวลาสมมุติเราตีสาม stack ใช่ไหม ปกติเราตีห้า stack ถึงมันจะตัดเลือดอีกฝั่ง แปดเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม แต่ถ้ามีกระบองอันเนี้ยเราตีแค่สามครั้งนะครับ อีกฝั่งมันก็จะตัดเลือดนะครับผม เลือดอีกฝั่งมันก็จะลด แปดเปอร์เซ็นต์ไงอืมมันสามารถข้าม stack ไปได้สองอันนะครับผม เพิ่ม stack ดิเออ มันเพิ่ม stack ให้ตัวที่ใช้ stack สองอันนะครับผม ต่อมาผมจะออกเป็นขวานแห่งความเกลียดชังนะครับ อันนี้เอาไว้เวลาเรา ulti แล้ว skill สองสามารถดูดเลือดเพิ่มได้นะครับ ซึ่งปกติเราตีเราไม่ดูด มันดูดเลือดน้อยมากนะครับสำหรับคารี มันไม่ใช่สายคีไงอืมถ้าเป็นพวกสายคีอะไรเงี้ยมันจะดูดเลือดเยอะนะครับ แต่เนี่ยมันจะดูดเลือดน้อยนะครับผม แล้วก็ออกเป็นกระบองสายฟ้าช่วยให้เราถึกแล้วก็ตี slow อีกฝั่ง แล้วก็มี true damage ด้าน เลือดด้วยนะครับผมอืมมันคิด damage จากเลือดไงมี true damage เพิ่มจากเลือด ปกติมีอันนี้เป็นหนึ่งอันแล้วใช่ไหมมีอันนี้อีกก็เป็น true damage สองอันนะครับ ต่อมาจะออกเป็น เกราะพลังสิ่งนะครับผมช่วยให้แบบเวลาเรา ulti เราแล้วเรายิงอ่ะเราสามารถจุกอีกฝั่งได้ด้วยนะครับ อย่าให้อีกฝั่งเข้าถึงตัวเรานะครับผมทำให้เราได้ยิงฟรีนะครับ ซึ่ง บางคนแบบจะไม่ออกอันนี้จะออกเป็นไอ้นี่ก่อนก็ได้ครับเนี่ยครับเสียงแห่งสายลมนะครับ เอามาแบบออกเป็นชิ้นแรกก็ได้นะครับ ซึ่งมาทำให้เรายิงไวนะครับผมแต่เราผมผมไม่ได้ออกเป็นนั้นนะ ผมออกเป็นสาย skill นะครับ โอเค เดี๋ยวไปดู emblem กันครับ Emblem ผมก็จะใช้อันนี้เลยครับเซตเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับฆ่าแล้วได้เลือดนะครับ ออกเป็นเจาะเกราะ แล้วก็ speed เคลื่อนไหวแล้วก็ฆ่าแล้วได้เลือดนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับเซต item แล้วก็ emblem ของคารีโอเค เดี๋ยวเราไปดูในเกมกันครับ ว่าแบบตัวเนี้ยเล่นได้ประมาณไหนนะครับผม โอเคครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็อยู่ในเกมกันแล้วนะครับ ซึ่ง เราจะไปเอา blue ก่อนนะครับ ซึ่งคารีนี่ค่อนข้างเปลือง mana เหมือนกันนะ เดี๋ยวเราไปเอา blue ก่อนครับ มันเป็นฮีโร่ที่แบบ เล่นช่วงกลางเกมถึงท้ายเกมนะครับ คารีต้นเกมไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะ เดี๋ยวไปไล่ buff ก่อนครับ หาหาเวลก่อนนะ รอเราได้ item สองชิ้นนู่นนะ ถึงเราแบบจะเก่งอะ แต่ถ้าต้นเกมแบบนี้แล้วอีกฝั่งแบบแทงมากวนตีนเราอะไรเงี้ย คือแบบเราก็เก่งนะครับ ตอนนั้นอะ ถ้าเราได้ยิงฟรีอะอืม จะแทงจะอะไรก็ช่างอะต้นเกมอะยิงเข้าหมดอะทะลุผุพังหมดอะบอกเลย โอเค เราปล่อยเวลข้างล่างไว้ให้เขามาเอาเวลนะครับ เพราะว่าถ้าเราแย่ง เวลเพื่อนเราจะไม่เกิดนะ อุ้ยฝั่งหายไปไหนหมดเนี่ย ไลวี่แวว น่าจะรอแก๊งบนหรือเปล่า โอเค เดี๋ยวเคลียร์กลาง เดี๋ยวไปเอาเต่า เปิด ulti เอาไปเลยครับ คารีก็เอาเต่าไวเหมือนกันนะครับ เพราะว่ามันมีเนี่ย stack true damage เนี่ย โอเค เดี๋ยวไปปิดล่าง ล่างเขาเล่นต่อไหม ฮันนอมีการจะมาเอา creep ตรงนี้ อืม เกือบไม่รอดนะ ได้เกือบรอดดิ เกือบไม่รอดเลย โอ้บนโดนแก๊งบนโดนแก๊ง เราฟาร์มไปก่อนครับ มีหน้าที่ฟาร์มนะ เราเก่งช่วงหลังเกมนะครับ ถ้าอีกฝั่งไม่ได้ป่วนเรา เราก็แบบไม่ค่อยได้ฆ่าหรอกช่วงต้นเกม แต่เราจะแก๊งไปฆ่าแล้ว โอเค เห็นเหยื่อหนึ่งอัตรา โดดสวย ไม่มีใครอยู่ ตัด buff เขาเลยครับ เรามีคาโตนะคาโตช่วยเราแบบดึงอีกฝั่งมาให้ตีไง ถึงคาริน่าจะกด skill หนึ่งแต่ว่ามันไม่เกี่ยวนะครับไอ้พวกที่แบบ passive ยังไง passive แบบตี basic ไม่เข้าอะไรเงี้ยถ้า stack คารีครบสี่ปุ๊บตีเข้าอยู่ดีนะครับ stack คือมันจะทำ damage ไปเลยนะครับมันไม่เกี่ยวกับ passive นะมันไม่เกี่ยวกับพวก skill แบบตี basic ไม่เข้าอะไรเงี้ยนะครับเราตัวหลังครับพอจะยิงเข้าหน่อยโอเคได้มาหนึ่ง kill แล้วไม่ต้องรีบเรื่อยๆนะครับหลังบ้านมีใครอยู่ไหมเอาเลยครับสโลแล้วโอ้ยเอาป้ามาช่วยก่อนก็แตกไปดิรักเพื่อนเหรอเราอะโอเคเดี๋ยวเราเอาเต่าเลยครับเห็นปะเราไม่ได้ใช้บูแค่แป๊บเดียวอะมานาเราจะหมดแล้วคือ skill สองมันเปลือง mana นะครับเนี่ย skill กระโดดเราเนี่ยโอเคลุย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 ทันปะเนี่ยทันไหมให้ทายก็ก็ทันดีครับลาดทันนะก็ลาดทันพอดีอะนี่ stack เต็มมันก็ระเบิดแบบนี้นะครับโอเคเราได้สามง่ามมาแล้วนะทุกครั้งที่เรา skill สองเนี่ยเห็นปะมันจะมี true damage เดี๋ยวเราเริ่มแรงแล้วไปช่วยเพื่อนตรงนู้นก่อนทันไหมโยนดักครับปึ๊บอืมอีก stack เดียวไม่ตายนะครับไม่เป็นไรถ้าเราได้ไอ้นี่ stack เราจะเต็มไวมากนะครับไอ้ skill ไอ้ไอ้ดาบอะไรนะดาบสักอย่างอะกระบองศักดิ์สิทธิ์อะเออถ้าเราได้อันนั้นเมื่อไหร่นะบอกเลยโดดทีเดียวนี่แบบ stack เด้ง stack เด้งนะครับนี่ คือมันเข้าช่วงกลางเกมแล้วนะครับเนี่ยช่วงนี้เราเริ่มเก่งแล้วนะ
Okay.
เดี๋ยวเราก็จะเปรี้ยวนะครับพอเราเปรี้ยวปุ๊บเราก็จะเดี้ยงไงอืมแต่ไม่เป็นไรเราใส่เปรี้ยวนะครับ ยิงไอคารีนี่เป็นตัวที่แบบออกกึ่งแท้งได้นะครับถึงจะออกกึ่งแท้งแต่ก็ยังแรงอยู่นะครับ ผมจะไม่ได้ออกเป็นเสียงแห่งสายลมนะเพราะว่าผมเน้นแบบเน้น skill กระโดดเอาอะอืม โอเคเรามาเติมจังหวะสองน่าจะได้อยู่สักตัวหนึ่งได้ไหม นี่ไงว่าละได้ตัวหนึ่ง สวย มาดิมาดิครับมาดิครับไหนอะไหนอะฮัลโหล ก็แล้วไงโดดไปข้างหลังอะครับไหนอะเวล เวลอยู่ไหนอะเพื่อนฮัลโหล โอ้โห เวลหายไปในความมืดมิดแล้วนะฮะ <laughs> คือถ้าเราใช้คู่กับ เอ็ม บี เอ เนี่ยด้วยมันก็จะแบบฆ่าได้ปุ๊บหลุดเลือดไงจริงๆเราแบบเวลาตีนะเราแบบกระโดดไปข้างๆนะครับเพื่อนๆ อย่ากระโดดไปข้างหน้านะ โอเค เราไม่ได้กลัวดัดนะครับเพราะว่าเราออกกึ่งแท้งได้นะ แล้วอย่างตอนเราดัดกด skill สองเนี้ย มันไม่รับ damage ธรรมดาใช่ไหมแต่ว่าเราถ้าเราตีครบ stack อ่ะมันก็รับนะครับ โอเคอยู่ไหนเอ่ยฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล เอาบ้านเลยละกัน อุ้ยคาริน่าซับ อุ้ย ดีนะโดดได้ เอามาดิครับมาดิครับ เอามาดิครับ เอามาดิครับเอา stack เด้งนะ เดี๋ยวไม่เป็นไรเราไม่ต้องเข้านะ <laughs> เราไม่ควรเอาตัวไปตายนะเพราะว่าเราเป็นตัว damage นะ โอเค เดี๋ยวเอาป้อมตรงนี้ก่อน ยังไงเอ่ยฮัลโหล เดี๋ยวเราไปเอาบูก่อนนะ ยังไม่ได้แบบโชว์ประสิทธิภาพของตัวนี้เลยนะครับ เดี๋ยวให้เพื่อนเราโชว์ไปก่อน อัดดีอัดดี เดี๋ยวดูไอ้นี่นะไอตัวเบลเนี่ยเราโดดทีนึงนะดู stack จะเด้งป่ะ นี่ไงโดดทีเดียวเดี้ยงอะครับ มันก็แรงแบบนี้นะครับคารีนะถ้า late game นะ เขาจะกล้ากันบ้างหรือเปล่าเนี่ยฮัลโหล อันแน่อันแน่อ่าอันนะอันนะ โอเค เอาป้อมก่อนครับ เดี๋ยวเขาฝั่งนู้นเขารอเวลเกิดนะถ้าเวลเกิดปุ๊บมันจะรวบได้แล้วอัลฟา ulti ไง เรามีโอกาสแตกตอนนั้นเลยครับ นี่ไงเห็นไหม นี่ โดดแค่สองสามทีครับ กด ulti แล้วก็โดดนะ คือแบบจะฆ่าอีกฝั่งได้ง่ายมากนะครับถ้าแบบ stack เราเต็มนะ อืมเกือบเกือบเกือบ
Victory!
โอเคครับเพื่อนๆก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับคารีนะก็คือเราจะเล่นได้ช่วงกลางเกมกลางเกมถึง late game นะครับผม อืมช่วงต้นเกมอะไรเงี้ยมันยังไม่ค่อยเก่งนะแต่ถ้าแบบอีกฝั่งเป็นแท้งมาป่วนป่าเราอะไรเงี้ยแล้วเรามีแท้งค้ำให้แล้วเราได้ฆ่าช่วงต้นเกมอ่ะมันก็เกิดไวนะครับแต่ถ้าปกติเลยก็ช่วงหลังแปดนาทีขึ้นไปนะครับซึ่งเราจะเก่งนะช่วงตอนนั้นแล้วคือถ้าอีกฝั่งมีนักฆ่าแบบเอามาล้วงเราเงี้ยเราสามารถออกเป็นกึ่งแท้งนะครับ ทำให้แบบสามารถสวนพวกนักฆ่าพวกอะไรอย่างนี้ได้นะครับผม โอเคถ้าเพื่อนๆชอบฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมหน่อยนะครับผม โอเคครับ บ๊ายบายครับเพื่อนๆ